ไอ้ไอ้ทำอะไรอ่ะ
แยกชื่อนามสกุลนี่
สมชาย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 ชื่ออย่างนี้บ่จังสี่บ่อ่าจังสี่อ่าใส่จังสี่เอ๊ะนี่
โอ้โห โอ้โห นี้ใช้ skill มือไหนดูนิ้วด้วยฮะ โอเค
จะกิ้วมือ
Control Control V โอ้โห
มือหยิก
มือหงิก มืองอไม่ไหวเลยฮะ เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิค ถ้าพิมพ์มาแล้วหนึ่งตัวแค่นั้นพอฮะทุกคนพอแล้ว รายชื่อมันเป็นร้อยเป็นพัน Control E ครับ โอเค
Control E
เราจะใช้shortcut นี้ในการ fill ข้อมูลแบบ auto นามสกุล cursor ไปอยู่นั้น
นะ
Control E ครับทุกคน นะ
Control E
ปึ้งเข้าไปโอเค
เฮ้ย
ก็จะได้ข้อมูลมาอยากได้ปีเริ่มงาน
เฮ้ย
โอ้ยคนนู้นปีหกสิบเอ็ด
ปีเริ่มงานครับ
นะอ่ะพิมพ์ไปหกสิบเอ็ด
หกหนึ่ง
ครับโอเค
หกหนึ่ง
นะ enter ครับ Control E
Control E
ปึ๊บแต่ถ้ามันยังโชว์ไม่ถูกต้องสอนมันนิดนึงครับ
เอ๊ะ อ่า
มันเป็น เอ ไอ มันเป็นเด็กน้อยที่มันจะต้องเรียนรู้พิมพ์ไปเลยครับ
อันนี้หกห้า
พิมพ์ตัวเลขที่ถูกต้องไป มันจะ learning จาก Data ตรงนั้นตุ้ม
หกห้า Enter เฮ้ย
แล้วก็มันก็จะกรองแล้วก็จัดระเบียบให้กับข้อมูลของเรา
เฮ้ย
แบบง่ายๆแบบนี้
โอ้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เลย
โอเคกลับบ้านกันนะครับ เทคนิคนี้ไปลองใช้กันดูนะฮะ
ได้หมดเลย เฮ้ย